เล่าแบบสรุปสั้นกล้อง Sony FX2
FX2 คือกล้อง cinema ที่อยู่ระหว่าง FX3 กล้อง cinema Full Frame ตัวตึง กับ FX30 กล้อง cinema APS-C ตัวเริ่มต้น
กล้อง cinema ต่างจากกล้องปกติยังไง
มี Cine EI มี Dual Base ISO มี Shutter Angle มี Time Code อึดกว่าเพราะมีพัดลม ไม่เปลี่ยนรุ่นบ่อยแต่ใช้การอัปเดตเฟิร์มแวร์แทน
ราคา FX2 เฉพาะ body อยู่ที่
95,990
และชุดที่มี handle ราคาอยู่ที่
109,990 บาท
FX2 เนี่ยจะมีจุดที่โดดเด่นคือตัว EVF ที่มันสามารถจะทิวได้ความละเอียด 3.68 ล้านซึ่งไอตัว EVF เนี่ยมันจะเป็นท่อยาวๆออกมา คุณเรียกมันว่า
i2 บัญญัติขึ้นมาเองนะ เขาไม่ได้เรียกอย่างนี้
ถอดออกไม่ได้นะ ส่วนตัวผมคิดว่าดูแล้วมันไม่น่าใช้ แต่พอใช้งานจริงแล้วอะกลับชอบ
น้ำหนัก 679 กรัม
ถ่ายภาพนิ่งได้ความละเอียด 33 ล้าน เหมือนกล้องภาพนิ่งเลย และแน่นอนถ่าย RAW JPEG ได้ มันคือกล้องภาพนิ่งดีๆนี่เอง
มีสี S-Log 3 และ S-Cinetone
มีสี Creative Look และมี Creative Look ตัวใหม่มา 2 ตัว คือ FL2 กับ FL3
วิดีโอความละเอียดสูงสุด 4K 30 เฟรม per sec และ 4K 60 เฟรม per sec
ซึ่ง 60 เฟรม per sec จะเป็น crop Super 35 หรือเท่ากับ APS-C ก็คือ crop 1.5 เท่า
สี 422 10 บิต
Color Grading สบาย
ถ่าย Slow and Quick ความละเอียด 4K สามารถ Slow ได้ 2 เท่า
มี Dual Base ISO 800 กับ 4,000 ทีนี้ Base ISO 4,000 เนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่าถ่ายกลางคืนไหวไหมพี่ ผมลองเอาไปถ่ายกลางคืนในเมือง ใช้เลนส์ F กว้าง Base ISO 4,000 พอเพียงครับ บางทีใช้ที่ Base ISO 800 ซะด้วยซ้ำ อันนี้คือ F กว้างประมาณ f 1.4 หรือ f 1.8 นะ เพราะงั้นถ้าเกิดคุณใช้ 2.8 หรือ f4 ผมว่า Base ISO 4,000 ยังไงก็พอ ส่วนเอาไปถ่ายใน indoor ที่แสงน้อยร้านอาหารไฟสลัวสลัวหน่อยหรือเป็นไฟเหลืองๆ Base ISO 4,000 ที่จับคู่กับเลนส์ F กว้างก็เพียงพอครับ
Dynamic Range กว้าง 15 stop บวก
ผมทดสอบถ่ายสว่าง 2.3 stop แล้วมาดึงลง ไอ้ตรงที่มัน warp หาย มันเอา detail กลับมาได้ครับ แล้วผมก็ลองถ่ายมืด แต่ถ่ายมืดเป็น 3 stop แล้วมาดึงขึ้น ตรง detail ที่มันมืดมันหายเนี่ย มันก็เอากลับมาได้ครับ แต่ว่ามันมี noise นิดหน่อย แล้วผมก็ลองแบบก้าวร้าวมากขึ้นไปอีก มืดขึ้นมืดขึ้น แล้วไปดันนะครับ แต่ว่าผมไปลองอยู่ที่ 6 กับ 9 stop 6 stop noise เห็นชัดเจนมากขึ้นเยอะ ส่วน 9 stop ไม่ต้องพูด เห็น noise แบบเป็นโอ้โหเม็ดบักเอกเลยอะเพราะงั้นเรื่องของการมาดันขึ้นดันลงอย่างนี้นะ
คือเห็นเลยแหละ
ผมคิดว่าประมาณ 2 stop กำลังสวย
เรื่องของ Log Shooting มีโหมด Cine EI Cine EI Quick และ Flexible ISO
ดังนั้นคุณสามารถจะถ่ายได้ทั้งแบบกล้อง cinema ที่ดันสว่างที่ตัวกล้อง แต่ตัวไฟล์จะถ่ายที่ base ISO หรือจะใช้เป็นเหมือนกล้องอัลฟาที่ดัน ISO แล้วไฟล์ก็จะสว่างเหมือนที่ตาเราเห็นที่หลังกล้อง ก็สามารถจะใช้ทั้งสองแบบได้